ถั่วเหลืองเด้
สบายดีเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนา มื้อนี้มาบ้านน้องหลีดพี่น้องเอ้ย พอดีมาส่งน้องเนยแล้วก็เลยแวะมาเบิ่ง มาเอาถั่วเหลืองเลยไปห่อข้าวต้ม ผักกาดแล้วก็งามอยู่ ลกกินไปหลายเติบเลยนี่ น้องหลีดก็ไปใช้หลีด ช่องโมงเฮียน เฮ็ดหยังเหีย น้ำหอมเหีย มีถั่วเหลืองอยู่เหรอ
ใช่แม่ แม่บ่ห้าม
มา
ไปจักที่ มาไปเขา เขาจะมาบอกกูเหาะเท่ากัน มันจะจักยัง กูว่าสิทางหญ้าเสียผัก
ว้า ไปได้
ฮะ
ฮะ
กูอ้อมผักหอมหั่น พอดีกำมัน
ผักของเจ้านะ
มันใหญ่เท่านาจังอ้อม มื้อน่ะกูก็ตัด
จะได้พืชมาจะใช้ดิ
พออีไม้แก่มาให้
เออ พอได้ดังไฟเนาะ พอเล็กน้อย ไม้น้อยๆ หั้นนะ
เด้อ เด้อ
โอ้ แต่เบี้ยบักเล่นนี่ นี่กล้าเบี้ยบักเล่น
บักเล่นสองกกสามกกว่าสิปลูกนะ
แยกกันปลูกนี่ ดินเจ้ามันงาม ดินดำน้ำซุ่ม
แต่ก่อนผักเขานี่ ผักสลัดเขานี่
ใส เออ
นานบักไก่หนึ่ง เพิ่นบงเลยเด้ สองมื้อละบงกูเนาะ มื้ออื่นซะก่อน ให้มันสิใหญ่ๆ เติบ
แวะเล่นนำน้องหลีด เพิ่นสิไปทำ
เอาบ่บวบนั่น
เพิ่นสิไปทำงานอยู่ฝั่งไทย
ไผ
หลีด
ไปกับไผ
ไปกับหมู่
หมู่อยู่ไสหมู่น่ะ
สิยืมเงินเฮาก่อน 1,000 พุ่น
หมู่อยู่ไส
เดี๋ยวก็ถาม บ่ได้ถามมันบ่ซะ
โอ้ย ว่าบ้านนาโมง มีแต่เด็กน้อยเข้ากันนี่ สิฮู้จักหยังบ่
โอ้ย ก็ต้องมีผู้เป็นนำพาแหละ เบิ่งไปถามหลีดก็หลีดไปไสแหละ ไปไสดอกถั่วเหลืองเจ้านะ
เฮ้ย คนบ่ได้จักความได้อันนั้นได้
<laughs>
เออ ได้เว้ยไปทางนั้น เด้อ เด้อ
อ้อมผักกาดบ่หรือผักขม ผักขมเนาะ ผักบัวเพิ่นน่ะก็บ่ค่อยงาม ผักบัวเฮาน่ะก็บ่งามได้ มื้อนี้ก็วันที่ 8 แล้วไปวันที่ 10 ว่า เออ มันยังน้อยอยู่เบี้ยมันน่ะ ผักอีตู่ ผักบุ้งเพิ่นก็มีพอได้เก็บอยู่ เก็บไปผัด เพิ่นปลูกผักบัวเลย บักหุ่งเพิ่นก็เป็นอยู่ได้ สามสี่หน่วย ยังเป็นขึ้นไปอยู่ บ่หลีดสิไปกับไผไปทำงานนะ
มาหาสวนอยู่ไกลได้นี่
ที่
เขาบอกบวชนะเอามา
บ้านน้องแต่แน่สิไปนะ ไปเนี่ยแต่ว่าเขาให้ขามอยู่ไส ท่าโพ บ่ได้บอกแม่ใหญ่บ่ แม่ใหญ่ก็คือบ่ฮู้เรื่องแล้วบ่
บอกเขาแล้วนะ มีหยัง
บอกแม่ใหญ่อยู่
คนบ่จักพวกบ่จักฐานะใช่จ้ะจ้ะ
เอามาไผมา
ฮะ
มาไผ ไอ้ใส่บักถั่วเหลืองนะ
มันคือสิว่ากูแค่มาก่อน
อันไปนั่นอยู่แถวใดหลีด บ้านโนนกุง บ้านโนนกุงเนาะ สิบ่อนไปซ้ำ บ่ได้ไปบ่อนเดียวกันกับเอื้อยแคทเด้อ มีพี่น้อง FC เพิ่นว่า ไปบ่อนเดียวกันบ่ เพิ่นว่า บ่แม่น บ่ได้ไปบ่อนเดียวกัน อุ้ย งามอยู่ได้ผักบุ้งก็ได้ ดีแวะมาเบิ่งโรงเรียนน้องเนยก็เลยแวะมา โอ้ย มาหลีดนี่นะ เก็บไปผัดกิน <laughs> มันเหยียบเลยได้มา มีเส้นอิหยังอยู่บ่ มีเส้นพ่อใหญ่บอกพ่อใหญ่บ้านไปอยู่บ่นี่
ถ้ามันไปบอกชาวบ้าน
อันแต่ว่าเขาสิไปต้องเซ็นบ่แม่นบ่
แม่นได้บ่ แม่นแหละ
คือบ่ถามหมู่ หมู่เซ็นอยู่บ่
เขาน่ะมีอันบัตรอันนั้นอยู่แล้ว เขาแล้วแล้วอันนั้น
บัตรหยัง
บัตรขาวเขาแล้ว
เออ เขาเฮ็ดบัตรขาวอยู่แล้ว
คนนั้นเขาไปได้ปีกาย
มีหมู่อยู่บ่ หมู่ที่จะไปนำนะ บ้านโนนกุงพี่น้องเอ้ย สิไปซ้ำดอกพริก จักเขาให้วันเท่าใดบ่
250
ในวัน 250 พี่น้องเอ้ย เขาจ้าง สิไปอีหลีบ่บัดนี้
อีหลี
ไปบอกพ่อใหญ่บ้านเด้อเฮ้ย ไปเฮ็ดบัตรขาว
ไปเดี๋ยวมันน่ะไปบอกพ่อบ้าน
อ้าว ก็เดี๋ยวไปมื้อนี้ก็ไปเฮ้ย
เออ พาไปเลยเด้อ
เฮาสิเฮ็ดบัตรขาวไปอันซ้ำดอกบักพริกอยู่ไทย เฮ็ดบัตรอันนั้นไปเด้พี่น้อง บัตรขาว เด็กน้อยส่ำนี้กำลังหูดีตาดีก็อยากได้ ไปซ้ำไปเฮียนหัวนำหมู่และเบิ่งเอาเฮาบ่เป็นคือหมู่กะ เฮ็ดบัตรขาวไป
ไปขายอยู่คาโพภูเขามันไก่กัน
หึ
มันจังไก่เขาขายอยู่คาโพ
อืม
เอาไปขายอยู่พุ่นเบิด
อืม
ไผสิไปส่งเราซะแม่น
แม่นางบ่เคยไปท่าโพ ก็บ่ให้พ่อใหญ่อ้อยและขับรถไป บ่เคยไปอีหลีนะอยู่แถวอันนี้นะไปเคยไปอยู่ ไปส่งอยู่อ่ะ โอ้ไปฮอดท่าโพ พ่อใหญ่อ้อยแหละบ่มีรถก็ยืมรถพ่อมาหามันแล้วไป แล้วก็มาส่ง ไปก็ตั้งใจเฮ็ดแหล้วให้มันได้เงินกลับมาเลย ผักบุ้งหน่อย ตำหุ่ง เฮ็ด บ่มื้อนี้วันที่8ที่9ที่10ก็ไปแหละเฮ็ดไว้แต่มื้อนี้แหละอันสิไป แต่พ่อบ้านเพิ่นบ่อยู่ อันเนี้ย เส้นพ่อบ้านหยังนี่
ก็เพราะบ้านในบ้านนี่แหละ เพราะบ้านหยังวะเพราะบ้านหลัดบ่
ไปบอกเขา ว่ากำหนดเฮาก็บ่ได้เฮ็ดถึงดอก15มื้อก็ได้เงินหลายเติบบ่เด้
เขาให้แล้วช่วงผีเขาจั่งให้มา หมด
อืม
เดือนปลายบ่จักมันหลายเติบอยู่ใด
อืม ไปก็อยู่เอาแล้วอดเอา เก็บมา บ้านกันเนาะ ให้มันนำพาลงไปเซ็นบอกก็สิพาไปตอนนี้แหละ ไปเซ็นแล้วยังแล้วจังอัน นัดพ่อใหญ่อ้อยให้แล้วเจ้าไปส่งเฮาพ่อใหญ่อ้อยไปสิ จั่งสิไป ไปพอได้เงินใช้เนาะหลี ให้ก็อยู่บ้านซื่อๆ
เดือน หนึ่งก็ได้7,500แล้วเด้ เดือนหนึ่ง
ก็ได้เงินมาแล้วเด้ เพื่อสิได้เงินได้อดเอา ไปนั่นนำกันนะหกคนบ่หกทั้งหลีด บอกเขาแล้วบ่
บอกแล้ว วันที่ 10
ไผเป็นหัวหน้าหมู่ล่ะ
เราก็บ่จักคือกัน
เฮาสิไปนำเด้อบ่ เขาหวานก็ไปบ่ ร้านพญาพายนี่
อือ อือ
บ่ นะพี่น้องเอ้ย ไงเราก็จมตามเราแหละ เว้าแน่แหละ เขาเค้กก็อยู่บ้านผู้บ้านผัวแล้วผู้ เขามีครอบครัวแล้วเขาก็อันนั้นเอ้าไปเล่นกับซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็มาเฮือนเฮา คือสิบ่ได้ไปแล้วแหล้วเนาะหลีด ไปทำงาน ได้ข้าวปุ้นมาตำพอดีเห็นตลาดน้อยก็ เอา แต่ผักแม่ยายเก็บให้ย่าเก็บให้ บอกเพิ่นไปว่าสิเมื่อ เนี่ยบ่ค่อยเฮาไปได้มาเดี๋ยวนี้เขาค้างไว้ยัดเมื่อเฮือนใช้อันนั้นนะเฮาสิเมื่อแล้ว เฮาอยู่
ยังก็
ไม่ใช่บักถั่วเหลืองอะจะป้าไปใช้
เคยเอาบ่มาขันสม
อิหยัง
ผักน่ะ
คั่นโลดแล้วเจ้ากะ
ขันคือกินบ่
หึ
ให้เอาออกไปบ่มีผู้กิน
โอ้ผักกระโดดน่ะเสียดายมันบ่ยาวเนาะมันบ่ทันใหญ่
ทางงานเก็บมือไอ้เฮ้ย
<laughs> หั่นออก
เพิ่นบ่ออกบ่อีกก็คือมันสิไปไส
สิไปปักช่องน้ำเขาหั่นเด้เขามาบอกนะ
ไผ
ร้าน ตัวละทองอะเด้จักเราซื้อหยังไง
ไผเกาะ
ผู้ละทองอะเด้
ข้างล่างนี่
ได้พาไปปักซอง
ข้างล่างนี่บ่
โดย
นี่ยังอัน
ข้าวปุ้น
มันสื่อมาใส่
ตลาดเอาไหม พอดีเห็นนั่นตลาดแล้วก็เลย ไปกินตำ
ไม่ใช่กล้วยไม่ใช่ มาจะก่อนเด้อสั่งกระต้ม มันเฮิงเลยจ้ะมันเฮิง
ในแบบนี้ไปปลูกก็ได้อยู่
มึงอยากปลูก
เอาแก่ๆบอกคักๆบอก
ก็ได้แล้วมันคือว่างาม โอ้ยงามมันก็มาลกเอาเบี้ยมันแตกคือว่าบ่
อืม
กูนี่เก็บงามก็เล็กมันแตก
อืมมันเหี่ยเนาะในมันเหี่ยลง
ก็มาเอาเบี้ยมันคืออึดอยากคือครั้งเลย
อืมอันนี้ห่อข้าวต้มเบิดเลยซะ
มาก็ก่อนเด้อ
โดย
กระต้มพอมันผูก
อืม เฮ็ดหวานก็ได้ได้เลย
ก็ได้อีกเหรอ
แบบมาละมาเฮ็ดหวาน
แค่มันบอกว่าเขาขายทงชาวบาทชาวบาททงน้อย
อืม พบกันใหม่เด้อพี่น้องกลับก่อน